สวัสดีค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็บริเวณหน้าบ้านมารอรถนะคะ ไม่มีคลิปลงนะคะถ่ายคลิปเล่นๆลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า ยังไม่ได้ทำกับข้าวเนาะ อันนี้เป็นทางเข้าซอยเข้าบ้านพี่ทิพย์นะคะแล้วก็พี่ทิพย์จะไปทางนี้เนาะไปทางนี้นะคะต้นไม้นะหมู่บ้านแถวนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ จะไปทางนี้รอรถสองแถวอยู่นะคะก็แถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารบาร์เบียร์อะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็รถน่าจะมาแล้ว ก็จะไปทางนี้เนาะรถไม่มาเนี่ยรอรถสองแถว จะนั่งรถสองแถวไปนะคะแล้วก็โซนนี้จะเข้าเป็นโซนบ้านของพี่ทิพย์นะคะก็มีบาร์เบียร์รอบอ่ะ ก็ถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้ดู รถไฟไม่รู้จะถ่ายอะไรลงนะคะเพราะว่าครัวก็ยังไม่ได้ทำ ตอนแรกก็จะเดินไปนะคะ แต่เดินไปก็ไกลอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าไปทางไหนเนาะ อันนี้ก็ทางเดินนะคะเดินขึ้นสะพานที่ตอนนี้ที่ อันนี้ก็เดินขึ้นสะพานนะคะสะพานลอย ก็บริเวณนี้จะเป็นบึงนะคะเพื่อนๆไอ้ถ่ายย้อนแสงจะเห็นบ้างไม่รู้ นะคะบึงน้ำอ่ะเขาก็มีตกปลาตกอะไรกัน แล้วตรงโน้นจะเป็น BTS นะคะ วันนี้ไม่รีบนะคะก็เลยเดินสำรวจเส้นทาง ก็ประมาณนี้เนาะ อันนู้นเป็น BTS นะคะรถไฟฟ้า ก็ทางบึงก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะบ้านพี่ทิพย์อยู่หลังบึงโน่นนะคะ หลังบึงโน่นอันนี้บริเวณโดยรอบมันก็วัดนะคะ วัดอันนี้ส่วนอันนี้ก็ BTS นะคะรถไฟฟ้านะคะ ก็ เห็นว่าเปิดใช้งานแต่ยังไม่มีคนนะคะ ไม่มีคนขึ้น หรือมีเปล่าก็ไม่รู้นะคะสกปรกมากดู นี่ค่ะทางเดินออกก็ปิดนะคะ ยังปิดอยู่นะคะ ก็ เป็น รถ BTS นะคะที่นี่ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรถไฟนะคะรถไฟธรรมดานะ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบนะคะเนี่ย อย่างที่ก็ ทางด้านโน้นก็รถไฟมาพอดีนะคะ จอดทั่วไปนะคะ รถไฟนะคะ แล้ว BTS นะคะแล้วก็ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ทางรถไฟไม่รู้มาจากไหนนะแต่น่าจะมาจากในกรุงนะคะในเมือง อันนี้ก็เดินมาถึงนี่แล้วนะอันนี้สะพานที่เดิน ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นทางเดินลงนะคะที่ก็เดินลงมาแล้วเนาะ ก็ป่านะคะมีที่ว่างมีต้นไม้ เยอะแยะมากมายเลย ก็ คลิปก็จะประมาณนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากด้วยนะคะ ก็เดินลงมาได้ไกลแล้วนะคะก็เกือบจะสุดแล้ว ก็เดี๋ยวอาจจะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเนาะจะไปตลาดด้วย ส่วนนั้นนี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะขายอยู่แถวนี้ค่ะ ก็เดินไปอีกไกลนะคะเดี๋ยวอาจจะขึ้นรถไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์ที่ไม่เคยเห็นนะคะเพิ่งเห็น ไม่งั้นก็เอาตรงนี้นะคะไกลหน่อยเดินไปก็ได้นะคะ ยาวไป อันนี้ก็คือ ในร้านนะคะแอบถ่ายแอบถ่าย แอบถ่ายไม่มีเสียงบรรยาย อันนี้ก็สภาพโต๊ะค่ะ โต๊ะอาหารแล้วก็นี่ อันนี้ห้องน้ำ ของร้านนะคะ สวยหรูค่ะใครว่างมาแวะ ในบริการนะคะอาหารยุโรปนะคะเพื่อนๆอาหารที่นี่เป็นอาหารยุโรปนะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆ อันนี้ก็ด้านนี้นะโต๊ะ ขายเหล้าขายเบียร์ขายทุกอย่าง ต้นไม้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  นะคะอันนี้ด้านใน จะนั่งกินข้าวกันตรงนี้นะคะอันนี้ที่นั่งกินข้าวของด้านใน ก็อันนี้ส่วน โอเคนะคะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะไม่มีคลิปจะลงฝากไว้นะคะ นะคะตอนนี้ทางตะเกียบใบบัวนะคะ อันนี้ด้านนอกด้านนอกหลังร้านหลังร้านหลังร้านทางเข้าหลังร้านอันนี้บ้านชาวบ้านเขาแอบถ่ายบ้านชาวบ้านเขาให้ที่น้องชมนะคะ ก่อนนี้นะคะซอยหลังบ้าน ดูท้องฟ้าไปแล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรให้ดู เครื่องบินก็ไม่มี ดูต้นไม้ประดู่นะคะต้นประดู่นะคะต้นนี้สวยเลย ตะบู ประดู่หรือตะแบก ที่บ้านที่เรียกตะแบกนะอันนั้นก็ต้น ดอกอะไรนะ หอมๆอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นรถส่งของ โอเคนะคะ